Tech on Time สวัสดีครับ กลับมาสู่ Tech on Time ครับ เป็นประจำเช่นเคยนะครับผม ในที่สุดนะครับก็ได้เปิดตัวกันครบถ้วนอย่างถ้วนหน้าสักทีครับสำหรับสินค้าใหม่ๆทั้งที่อยู่ในกลุ่มสมาร์ทโฟนและก็ tablet จากค่ายหลักๆ เพื่อต้อนรับเทศกาลช้อปปิ้งช่วงปลายปีนี้ครับ อย่างที่เราทราบนะครับว่าตอนนี้ iPhone หก ก็จำหน่ายไปเป็นที่เรียบร้อย มาจนถึงล่าสุดนะครับ มีการเปิดตัว iPad Air สอง ที่มาพร้อมการเคลือบหน้าจอแบบใหม่ เพื่อลดแสงสะท้อน ตัวเครื่องบางลงและเบาลง ปรับ ซี พี ยู ให้แรงขึ้น เพิ่มความละเอียดของกล้อง และก็ยังเพิ่ม Touch ไอ ดี สำหรับการสแกนลายนิ้วมือเข้ามา ส่วน iPad mini สาม นั้นแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างครับ หลักๆ ก็ได้ Touch ไอ ดี เข้ามาใหม่ และทั้งสองรุ่นก็มีสีทองเพิ่มเข้ามาให้เลือกอีกด้วย นอกจากนั้นนะครับยังมีการเปิดตัวเจ้า iMac Retina ไฟว์ เค ที่จะโชว์ โอ เอส X สิบ จุด หนึ่ง ศูนย์ Yosemite ซึ่งเป็นจังหวะการเปิดตัวต้องบอกว่ามาชนกับ Google ที่เปิดตัว Android ไฟว์ จุด ศูนย์ Lollipop พอดี ก็เลยกลายเป็นสมรภูมิที่แย่งพื้นที่สื่อกันไปโดยปริยายครับ ในฟากของ Google นั้นก็เน้นหลักๆ ก็คือเรื่องของ Android L ที่ท้ายสุดนั้นก็บอกมาแล้วว่า L คือ Lollipop นั่นเอง เรียกว่าเป็นขนมหวานชิ้นใหม่ที่มาเพิ่มในไลน์ของ Android ในขณะเดียวกันครับมีการเปิดตัว tablet Nexus ไนน์ ขนาด แปดจุดเก้า นิ้ว ที่ครั้งนี้ผลิตโดยทาง เอช ที ซี แต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือ Nexus Player กล่องสตรีมมิ่งตัวใหม่ที่ไม่มีวี่แววมาก่อนว่าจะเปิดตัว ก็ได้เผยโฉมกันให้เห็นในงานครั้งนี้เช่นกันครับ โดยทาง ASUS นั้นเป็นผู้ผลิต และเป็นอุปกรณ์แรกที่มาพร้อมกับ Android ที วี โดยคุณสมบัติเด่นอย่างหนึ่งของ Android ที วี ก็คือ การเล่นเกมที่เล่นค้างจากทีวีในบ้าน โดยสามารถเล่นต่อบนสมาร์ทโฟน ระหว่างเดินทางไปได้เลย สินค้าทั้งหมดที่เห็นนะครับ พร้อมจำหน่ายทั่วโลกได้ช่วงเทศกาลปลายปีนี้พอดีนะครับ แต่อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับว่าเราคือผู้ใช้เทคโนโลยี เราใช้ได้เราเสพได้ แต่อย่าให้มันมาเสพเรา ไม่ต้องถึงคราวที่เราต้องเปลี่ยนก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าสินค้าเทคโนโลยีนั้นเปลี่ยนที่หลังนอกจากราคาจะถูกกว่าแล้ว ได้ของที่ดีและทันสมัยกว่าด้วย และถ้าเกิดอยากเป็นคนทันสมัยครับ แวะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อที่จะก้าวทันอนาคต วันนี้เวลาของผมหมดเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่กับ Tech on Time ครับ สวัสดีครับ
That's the way you make me feel. That's better than I'd ever know it. I can't seem to control it, no.
เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ ใหม่
The way you make
Isuzu Mu X.
Tech on Time.